สวัสดีค่ะเพื่อนๆจำได้ไหมคะเมื่อห้าวันก่อนที่เรารีวิวกรีนเฮาส์แล้วก็เราพาสาวน้อยปะแป้งกับ ฮกหลงนะคะจะเป็นต้นนี้นะคะฮกหลง อ๋อเดี๋ยวนะเป็นต้นนี้ค่ะเพื่อนๆสับสนใบเขาใหญ่ขึ้นมาเราก็เลยงงทีนี้เราก็เลยได้ช้อนไอ้ต้นเนี้ยค่ะที่ยังไม่ได้แตกหน่ออย่างนี้นะเนี่ยแค่ห้าวันเองนะคะที่อยู่ในกรีนเฮาส์เนาะนะคะเราก็เลยตัดสินใจว่าจะย้าย ทั้งหลายทั้งมวลเข้ามาบ้านแต่ประเด็นสำคัญวันนี้เราจะพาย้ายฮกหลงที่อยู่ในกระป๋องน้ำผึ้งอะค่ะมาใส่กระถางแล้วก็มาไว้ในเอ่อมาไว้ในกรีนเฮาส์ตัวนี้นะคะไปดูเลยจ้าเพื่อนๆค่ะนี่ก็คือฮกหลงต้นที่สามเนาะเขาเริ่มยาวเราก็เลยจะเปลี่ยนกระถางนะคะย้ายมาใส่กระถาง ไซส์นี้นะคะ แล้วก็อีกสองตัวก็จะเป็นก้านดำ น่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นบอนก้านยาวค่ะลองบันเนาะ ทั้งสองตัวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนกระถางเลยนะจ๊ะ ดินที่เราใช้นะคะจะเป็นดินถุงที่เขาผสมมาแล้วนะคะ ถุงเกรดดีนะคะเขาใส่พวกปุ๋ยนู่นนี่นั่นมาเรียบร้อยแล้วเนาะคือสำหรับสิบสองเดือนเราไม่ต้องอะไรมากมายสำหรับปีหนึ่งเลยค่ะดินนี้เขาบำรุงมาแล้วดีมากเลยแล้วก็เราจะผสมไปด้วยเพอร์ไลท์กับใบไม้ที่ทับถมกันแล้วอะค่ะหมักไว้แล้วเนาะนะคะ นี่ก็คือใบไม้ที่ทับถมอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะเราไปโกยมามีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเขาย่อยสลายเราเห็นไหมคะผสมกับดินหน่อยๆเดี๋ยวเราก็มาผสมกับดินถุงของเรานะคะ ตามไปดูเลยจ้า ค่ะเพื่อนๆคะหลังจากที่ใส่ดินไปนิดนึงแล้วนะคะเราก็ใส่ เจ้าตัวนี้ค่ะสำหรับป้องกันลิ้นและก็ หอยทากนะคะมาเจาะ รากเนาะ ที่นี่หอยทากเยอะมากเลยนะเพื่อนๆอ่าแล้วก็ใส่ดินไปอีกนิดนึงนะคะ ใส่ดินประมาณนี้นะคะเพื่อนๆทิ้งไว้สองนิ้วอะค่ะเนาะ แล้วก็เราจะเอาลงเอาฮกหลงลงก่อนนะคะ รากเขาจะเยอะมากเลยนะว่าเพราะว่าวันก่อนอะ ทำคือรากเยอะมากอันนี้ใช้ทรายเนาะในการใส่ ตอนแรกอะค่ะในกระป๋องนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูรากนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะเพื่อนๆราก รากตึมเลยนะเห็นไหมเอ่ยเนี่ยค่ะ ใส่น้ำเยอะไปหน่อยแฉะแต่เขาไม่ตายนะเพื่อนๆชอบน้ำ เนี่ยค่ะเห็นไหม โอเคเอาดินต้นดั้งเดิมเขาใส่ไปด้วยนะคะแล้วก็ดูสิเพื่อนๆดูตรงสะดงสะดือนะกำลังจะออกเป็นสีเลยนะคะ ลูกสาว เนี่ยค่ะ จัดให้ตรงเนาะ จัดให้ตรงนะคะ แล้วก็กลบด้วยดินค่ะเพื่อนๆคะ อ่า กลบด้วยดินนะคะ ข้างๆแน่นนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ อ่า รอใส่กระถางอีกถัดไปนะคะ ทำเหมือนกันเนาะนะคะ ค่ะ หลังจากนำลูกๆลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เรายังไม่รดน้ำเนาะ เดี๋ยวเราจะไปไว้ในกรีนเฮาส์ใหม่ตัวใหม่ของเรานะคะ รู้สึกว่าเขาจะโตแล้วอะค่ะ เอาพืช เอาต้นอ่อนเข้าไปไว้นะคะ เพราะว่าเขาอบเขาชอบ ร้อนๆอบๆเนาะ นะคะ ตามไปเลยค่ะ ไปใส่ในตู้อบเลยนะจ๊ะ ค่ะเพื่อนๆคะ หลังจากหาตำแหน่งวางเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ใส่จานรองไว้ด้วยนะคะ เทน้ำใส่ในจานไว้ด้วยนะ เพราะว่าเขาชอบน้ำด้วยเนาะ ก็ทำการรดน้ำเลยค่ะเพื่อนๆ รดให้เปียกเลยนะคะ ดินอาจจะยึดตัวไปนิดนึง เดี๋ยวต้องเติมดินหน่อย รดให้เปียกเลยจ้า ก็วันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะว่านำน้องที่ผ่า หัว ใส่ในกระป๋อง พอน้องตั้งตัวได้ใบ หนึ่งแล้วอะค่ะ เราก็ช้อนออกมาเพราะว่ากระป๋องมัน มันเล็กไปอะเนาะ เราก็นำน้องมาใส่กระถางนะคะ เติมดินนิดนึง แล้วก็วัสดุปลูกก็อย่างที่เล่าให้ฟังเนาะนะคะ ดูว่าน้องแข็งแรงเร็วมากๆเลยเห็นไหมคะ ฮกหลงฟอร์มมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้แค่ห้าวันเองนะคะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้โม้นะ ห้าวันเขาโตเร็วขนาดเนี้ย คิดดูสิ แปลว่ากรีนเฮาส์ตัวนี้ก็คือโอเคเลยนะคะ ตอบโจทย์ ก็เลยทยอยมาทยอยย้ายมา แต่ว่าบางตัวย้ายมาเขาอาจจะช็อกนะ คอคอตกเลย ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้สดชื่น วันนี้คอตกไม่เป็นไรเอาวางไว้ข้างล่าง โดยไม่ไม่ให้โดนแดดมากมายเนาะ เพราะว่ากรีนเฮาส์ตัวนี้ก็จะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อะค่ะ เติมดินนิดนึง วันนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เนาะ ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ